อีกหนึ่งความสำเร็จของบริษัท นาแลกอาร์มส์อินดัสทรีจำกัดที่นอกเหนือจากการได้ร่วมงานวิจัยในการผลิตกระสุนปืนกับศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหารแล้วยังได้รับการอนุมัติให้ทำการส่งออกกระสุนปืนไปยังสหพันธรัฐมาเลเซียภายใต้กฎระเบียบและขั้นตอนของกฎหมายพิธีการต่างประเทศอย่างเคร่งครัด ซึ่งการส่งมอบกระสุนปืนได้ถูกจัดขึ้นอย่างเป็นทางการ จากการร่วมวิจัยปลอกกระสุนปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานขนาด 37 มิลลิเมตร ปลอกและหัวกระสุนปืนขนาด .45 นิ้ว ACP ปลอกกระสุนปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตร และกระสุนปืนลูกซองครบนัดขนาด 12 เกจ วิจัยและพัฒนาต่อยอดจนนำมาสู่การผลิตกระสุนปืนพกทุกขนาด การส่งออกของกระสุนครั้งแรกนอกราชอาณาจักรไทยกับจำนวนกระสุนที่มากกว่า 27,000 นัด ถูกจัดส่งทางบกและอากาศยานโดยมีจุดหมายปลายทางอยู่ที่เมืองปาดังเบซาสหพันธรัฐมาเลเซียโดยอยู่ภายใต้กฎระเบียบและขั้นตอนของกฎหมายพิธีการต่างประเทศอย่างเคร่งครัด กระสุนปืนขนาด 9 มิลลิเมตร Full Metal Jacket 115 เกรนจำนวน 2,000 นัดและ 124 เกรนจำนวน 5,000 นัดที่ใช้สำหรับปืนพกสั้นและปืนเล็กยาวโดยเฉพาะวงการกีฬาที่ใช้กันอย่างแพร่หลายถูกสั่งเป็นปริมาณมากลำดับ 2 เมื่อเทียบกับกระสุนปืนลูกซองชนิด 12 เกจ 9 เม็ด 60 เม็ด 140 เม็ด ลูกโดดและ 240 เม็ด ซึ่งมีจำนวนมากกว่า 10,000 นัด เช่นเดียวกับกระสุนปืน.22 นิ้ว LR 40 เกรนที่ใช้สำหรับปืนเล็กยาวที่มีขนาดมาตรฐานตามปกติอีก 10,000 นัด จำนวนกระสุนที่ถูกส่งออกนอกราชอาณาจักรไทยไปยังต่างประเทศไม่ใช่แค่สิ่งที่บ่งชี้ถึงศักยภาพในการผลิตเท่านั้น แต่ยังเป็นที่ยอมรับว่าผลิตภัณฑ์ของประเทศไทยได้มาตรฐานสากลและเป็นประเทศที่มีศักยภาพด้านการส่งออกอาวุธยุทโธภัณฑ์ตามนโยบายพึ่งพาตนเองและตอบสนองนโยบายของกระทรวงกลาโหมอย่างเป็นรูปธรรม โดยความร่วมมือด้านความมั่นคงระหว่างราชอาณาจักรไทยและสหพันธรัฐมาเลเซียซึ่งจะก่อให้เกิดผลดีต่อทั้งสองประเทศและภูมิภาคในระยะยาวและเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดประตูสู่โลกกว้างของผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมป้องกันประเทศอีกด้วย
เราอยู่ข้างหน้ากับบูธของ ATIL ครับผมขึ้นมา ทีนี้บูธ ATIL เนี่ยเขาเป็นใครแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกันยังไง วันนี้ผมอยู่กับตัวแทนของบริษัท ATIL เหมือนกันครับคุณโน้ตรบกวนแนะนำตัวเองนิดนึงครับผม
ครับสวัสดีครับ ผมปิยพงษ์ปานหยวกนะครับ หรือโน้ตนะครับ ตอนนี้เป็นบอร์ดบริหารของทางบริษัท Aero Technology Industry ครับ หรือเรียกสั้นๆ ง่ายๆว่า ATIL นะครับ
ครับพวกเราก็จะเรียกกันติดปากว่า ATIL ATIL นะเพราะมันก็สะดวกดีขึ้นมาทีเนี้ยวันอย่างเราเริ่มต้นกันมายังไงครับเนี่ยคุณโน้ตพอจะเล่าได้ไหม
ครับ อันนี้ต้องเท้าความไปจนถึงปี 2562 นะครับ ซึ่งทางบริษัทเรานะครับ ก็ได้มีความร่วมมือกับทางสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศนะครับ เป็นการร่วมมือนะครับในการถ่ายทอดองค์ความรู้การวิจัยนะครับ เกี่ยวกับอากาศยาน
ตอนนั้นวิจัยพัฒนา UAV
ไร้คนขับใช่ครับในการถ่ายทอดการออกแบบนะครับ
ด้วยกันใช่ไหมครับผม
ทางด้านอากาศยานไร้คนขับนะครับ
ซึ่งช่วงนั้นไอ้ปี 62 เนี่ยถ้าเกิดสังเกตจำกันได้คือปี 62 คือพรบเพิ่งเปลี่ยนใหม่ๆเลย
ใช่ใช่ครับ
ขึ้นมายังสดร้อนเลยนี่ก็คือเราก็ปั้นกันมาตั้งแต่ตอนนั้น
ครับ ใช่ครับแล้วก็หลังจาก
ครับ
ถ่ายทอดเทคโนโลยีเรียบร้อยนะครับ ทางนักวิจัยสทปเองเนี่ยก็ได้ผลิตแล้วก็สร้างตัวอากาศยานไร้คนขับนะครับ ซึ่งก็คือโมเดล DP20 ขึ้นมาครับพี่เป้
ไอ้ตัว DP20 ก็อยู่ตัวกลางด้านหลังสุดตัวใหญ่ๆนั่นเลยครับผม
ใช่ครับ ก็คือลำกลางนี้นะครับ
ครับ
ก็ได้ทำการผลิตเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้ทำการทดสอบเบื้องต้นในด้านสมรรถนะที่สำคัญนะครับ ให้กับทางสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ แล้วก็ทางกองทัพบกได้ชมไปในขั้นต้นเรียบร้อยแล้วครับ
ครับผมซึ่งมีการบินก็บินทดสอบจริงบินทำภารกิจจริงบินดินในพื้นที่จริงหลายๆอย่างขึ้นมาเลยซึ่งมาแต่ที่นี่
ครับ ครับ
DP20 เองเนี่ยตัวนั้นนะเราสังเกตมันตัวมันใหญ่ๆทีเนี้ยผมไม่เอาวันไหนวันนี้เราเป็นงาน Defense 2023 มันดูจาก
ครับ
product ใหม่ล่าสุดของเราก่อนดีกว่าเพราะมันเพิ่งจะออกตัวงานนี้ตอนเห็นวันแรกนี่มีรัฐรมวกหก็เพิ่งมาเปิดป้ายโชว์
ได้เลยครับ ครับ ครับท่านก็ให้เกียรตินะครับ เพราะว่านโยบายของรัฐมนตรีในปัจจุบันนะครับ ก็ได้สนับสนุนนะครับสินค้าที่เป็นของไทยนะครับสำหรับ dp18a นะครับก็ถือว่าเป็นโมเดลใหม่ของโลกนี้นะครับ เป็นลำแรกที่หางจะเป็นลักษณะตัว X นะครับ X-tail นะครับ
หางสังเกตแผนหางด้านหลังปกติบางทีเป็นแผนหางเรียบใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
คือมารุ่นเก่าๆเป็นหางเรียบถ้าเกิดดูจาก dp16 ตัวเก่าเนี่ยยังใช้ทรงแผนหางเรียบอยู่
ครับตัวนั้นจะเรียกเป็น Twin Boom นะครับซึ่งเป็นรุ่นเก่านะครับ
ครับผม
แล้วก็เราได้พัฒนามาเป็น
ครับ
V-tail
ครับ
นะครับ ก็คือตัว DP20 นะครับแล้วก็ในปัจจุบันนะครับก็จะเป็น
ครับผม
X-tail นะครับ
ครับแล้วเห็นตรงนี้ขึ้นมาเราเห็นมี pop-up เนี่ยขนาดก็ใหญ่พอสมควรเลยปีกนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ
ประมาณ 9 เมตรนะครับ ปีก 9 เมตรครับ wingspan 9 เมตร
wingspan นะ9 เมตร
ลำตัวยาว 4 เมตรนะครับ
ครับ
ตัวนี้จะบินได้ไกล 150 กิโลเมตร
ครับก็คือบินได้ 150 กิโลเมตรก็บินได้นานคือมันถือว่าเป็น
นะครับ ครับ
UAV ที่ขนาดกลางขึ้นไปเลยล่ะขึ้นมา
ใช่ครับ แล้วก็สามารถบรรทุก ลูกจรวดได้ 4 ลูกนะครับตัวนี้ระยะปฏิบัติการ
มี payload
Endurance อยู่ที่ 12 ชั่วโมงใช่ครับแต่ถ้า
อ๋อข้างล่างนี่ใช่ไหม ครับ
full load ด้วยตัว ลูกจรวดนะครับที่ 4 ลูกก็จะได้ 6 ชั่วโมง
อ๋อก็ลดลงนะคือมันแบกของเยอะขึ้นนะใช่ไหมแบกของเยอะขึ้นมาถ้าเกิดบินตัวเปล่าก็บินนานหน่อย
นะครับ ใช่แบกของหนักขึ้นนะครับ ใช่ครับ 12 ชั่วโมงนะครับ
ใช่ไหม แล้วแต่ภารกิจถ้าบินตรวจเฉยๆก็ไม่ต้องติดอาวุธก็บินยาวๆไป
ถูกต้อง ใช่ครับ ตัวนี้สามารถใช้ในการลาดตระเวนได้นะครับเพราะว่าบินต่อเนื่องได้ถึง 12 ชั่วโมงนะครับ
12 ชั่วโมงนี่ก็ครึ่งวันเต็มๆเลยนะขึ้นมา
ครับ ใช่ครับแล้วก็ภารกิจนอกเหนือจากภารกิจทางทหารแล้วนะครับก็สามารถที่จะใช้ในส่วนของการลาดตระเวนดูพื้นที่นะครับดูไฟป่าดูน้ำท่วม
ครับ อ๋อ
ภัยพิบัติต่างๆนะครับ
มีกล้อง EOR นี่เห็นนี่เป็นโดมอยู่ข้างหน้าเลยขึ้นมาเนี่ยขึ้นมา
ใช่ครับ ครับปฏิบัติงานได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนอีกด้วยนะครับ
เห็นเรามีตัวลูกเหมือนอาวุธนำวิถีอยู่ข้างล่างเนี่ยฮะเห็นมาเป็นตัวจำลองขึ้นมาเนี่ยเห็นผมสังเกตดูอ่ะมันต่างจากปีก่อนที่ผมเห็นกับ
ครับ
DP20A นิดนึงมันเป็นจรวดกันเป็นระเบิดเป็นคนละรุ่นใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับตัวนี้เป็นตัว ระเบิดแบบนำวิถี
ระเบิดนำวิถีอ๋อ
ครับซึ่งเราได้ทำการทดสอบไปเมื่อต้นปีนะครับที่ศูนย์การทหารปืนใหญ่นะครับ
อ๋อต้นปี อ๋อ โอเคก็คือทดสอบทิ้งทดสอบยิง
ตัวนี้ ใช่ครับ
ทีนี้
นำวิถีด้วยแสงเลเซอร์นะครับแล้วก็
ก็คือมีเลเซอร์ชี้เป้าขึ้นมาแล้วระเบิดก็ล่อนลงที่นั่นตำแหน่งนั้น
ใช่ครับ ลงที่ตำแหน่งที่กำหนดไว้ 100% ครับ
โอเคก็ถือว่าเหมือนกับพรูฟให้เห็นนะครับผม
ครับ
ได้ทีนี้ก็นี่คือที่เหมือนกับเป็นตัวไซส์กลางขึ้นมาทีนี้ไหนๆเรามาอุตส่าห์ไหนมาถึงบูธทีนี้แล้วขอดูตัวใหญ่หน่อยได้ไหมครับผม
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ได้ อย่างไหนเราจะเห็นตัวใหญ่เพราะว่าตัวใหญ่ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหปีกตัวอย่างใหญ่ full load เต็มที่เหมือนกับเป็นความภาคภูมิใจอันหนึ่งที่แบบเราพยายามปลุกปั้นกันมาก็เป็นหลายๆปีเลยนะผมเท่าที่ผมจำได้กว่าตัวนี้กว่าจะเรียบร้อยเนี่ย
ครับตัวนี้ ใช้เวลาประมาณ3 ปีนะครับ3 ปี
3 ปี3 ปีเต็มเลยนะ
ครับตอนนี้ก็เสร็จจำนวน2ลำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สองลำนี้ก็คือแบบเราทำขึ้นมาคือเราก็ไปเป็นวิศวกรร่วมกันทำร่วมกันสร้างแล้วก็ไปบิ้วกันมันขึ้นมา
ครับ ใช่ครับ ครับตัวนี้อย่างที่เคยเรียนเมื่อปีที่แล้วนะครับเป็นการออกแบบของนักวิจัยของไทยเรา
ครับผม
นะครับในการเป็นตัวหางเป็นรูปตัว V shape นะครับทำให้การเคลื่อนที่ไปในอากาศเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของการส่งกำลังบำรุงในการซ่อมเนี่ยก็จะง่ายกว่าเดิม
ครับเพราะว่าเราดีไซน์จากในประเทศไทยเราก็มองว่าเฮ้ยอุปกรณ์ไหนที่มันจะหาได้ทำอะไรได้
นะครับ ครับ ครับ
ขึ้นมามันก็เรียกว่าลดภาระการส่งกำลังบำรุงไปบางส่วนแล้วกัน
ใช่ครับแล้วก็ลดการนำเข้าในอนาคตนะครับเพราะว่าทาง ATIL เองเนี่ยเรามีโรงงานผลิตนะครับซึ่งเราก็จะประกอบรวมในประเทศนะครับอันนี้คือผลผลิตจากงานวิจัยนะครับแล้วก็นำมาสู่ในเรื่องของการร่วมทุนนะครับเพื่อนำไปสู่ในเชิงพาณิชย์นะครับ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือตอบสนองนโยบายของรัฐบาลนะครับในเรื่องของการลงทุนก็ดีหรือว่าการสนับสนุนทางด้านเทคโนโลยีก็ดีนะครับ
ครับก็เหมือนกับเป็นการพึ่งพาตัวเองอะคือเราเริ่มทำ UAV ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยมันก็คงจะยากดังนั้นหมายความว่าเราก็พยายามบูรณาการจากคนเจ้าของเทคโนโลยีหลายๆอย่างด้วย
ใช่ครับอันนี้ก็คือทางเทคนิคก็จะเรียกว่า
ใช่ไหม
jump start นะครับ
อ๋อ jump start
เราไม่มีเวลาที่จะมาเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใช้เทคโนโลยีต่างประเทศแล้วก็มาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับคนไทยนะครับแล้วก็พัฒนาต่อยอดนะครับโดยอย่างในโครงการนี้ก็คือการออกแบบแผนหางใหม่
ครับ ครับ
นะครับ
อย่าง DP20A 20 ตัวเนี้ยขึ้นมาดูสเปคดูจากอะไรครับมาขนาดมันใหญ่กว่าอีกลำหนึ่งค่อนข้างเห็นได้ชัดเลยจริงไหมฮะเนี่ยขึ้นมา
ครับ ตัวนี้มีระยะการบินเนี่ยได้ประมาณ200กิโลนะครับที่เราบินเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็
ครับ อือฮึ
ชั่วโมงบินในการปฏิบัติงานอยู่ที่ 24 ชั่วโมง
อ๋อก็คือบินอันนี้เหมือนบินค้างฟ้าค้างวันได้เลยนะฮะ
นะครับ บินค้างฟ้าครับทั้งวันทั้งคืนฮะเพราะว่าตอนที่เราทดสอบเนี่ยได้
ครับ
15 ชั่วโมงแล้ว แต่ว่าต้องร่อนลงก่อนใช่เพราะว่ามีการฝึกคอบบ้าโกที่ลพบุรีครับ
ครับ ก็ยังสบายๆอยู่ อ๋ออันนั้น
ทีนี้
คือหยุดภารกิจด้วยตัวเองไม่ได้เกี่ยวอะไร
ใช่ครับก็คืออยู่ที่ 15 ชั่วโมงนะครับในวันนั้นนะครับ
ครับ อ๋อก็15ชั่วโมงก็คือบินมาแต่จริงๆก็ยังบินได้อยู่
บินได้อยู่ครับ
ครับจริงๆถ้าเกิดสมมติบิน loitering หรือบินวนอยู่ได้เรื่อยๆขึ้นมาตัวรักษาพื้นที่นี่ก็มันก็เหมาะกว่าเครื่องบินปกติเยอะเลยเพราะว่านักบินไม่ล้า12 ชั่วโมง
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับผมโอเคอันนี้ก็เป็นกล้องส่วนใหญ่ตัวนี้ลำนี้คือถ้าอันนี้ปีก9เมตรอันนี้ก็ปีกก็ใหญ่กว่ากันเยอะเลยน่าจะ 15น่าจะ10
ครับผม
15 16เมตรได้มั้งเนี่ยฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ เห็นมีลูกจรวดติดอยู่ด้วยแต่เป็นจรวดคนละรุ่นอันนี้เหมือนจะเห็นโชว์มาอยู่
ครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นจรวดที่เราผลิตประกอบรวมร่วมกับทางสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศนะครับซึ่งเราก็ใช้
ครับ
Facility แล้วก็นักวิจัยของทางสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่นครสวรรค์
ครับ ครับ
นะครับนอกจาก
ก็อย่างเราไหนๆคือเรามี facility อยู่นะขึ้นมาแล้วว่ามันก็ทำได้ปลอดภัยกว่าดีกว่าจะไปสร้างโรงงานวัตถุระเบิดแยก
ใช่ครับ ครับ อ๋อใช่ครับใช่ครับตอนนี้ก็สามารถประหยัดงบประมาณของทางภาครัฐแล้วก็ใช้สิ่งของที่เรามีอยู่แล้วให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดนะครับแล้วก็นอกจากมาประกอบแล้วเนี่ยก็ได้รับถ่ายทอดองค์ความรู้จากผู้เชี่ยวชาญในการประกอบการผลิตแล้วก็การทดสอบนะครับโดยมีเครื่องมือพิเศษของบริษัทครับ
ครับ ครับ ครับผม ใช่ คือจริงๆมันก็ต้องเข้าใจบางอย่างเหมือนกันคือบางอย่างเนี่ยบางคนว่าผลิตเองตั้งแต่ต้นจนจบได้ไหมอย่างที่ว่าคือเราก็ต้องจำสตาร์ทอีกอย่างถ้าเรายังประกอบได้ไม่ชัดเจนไม่มีมาตรฐานพอเนี่ยการผลิตทุกอย่างขึ้นมามันก็ยิ่งมีความเสี่ยงจริงไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมเราก็สามารถเริ่มต้นจากตรงนี้ได้
ครับ
ไอ้ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่ามันแบบเหมือนเคยออกงานหลายครั้งเหมือนกันนะฮะเนี่ยใช่ไหม
ครับ ครับตรงนี้แหละฮะที่ไปทดสอบในการปล่อยระเบิดแบบนำวิถีที่
อ๋อ
จังหวัดลพบุรีนะครับที่ศูนย์การทหารปืนใหญ่นะครับ
ครับผม อ๋อที่ศูนย์การทหารปืนใหญ่
ครับ
ก็เหมือนกับบอกว่าจริงๆอ่ะคือเรื่องอาวุธกับเรื่องแพลตฟอร์มเนี่ยมันคือจริงมันแยกกันเพราะอาวุธมันใช้ร่วมกันได้แพลตฟอร์มก็แยกกันได้
ใช่ครับ ครับ
อย่างตอนนั้นที่เกิด DP 20หรือ DP 18ตอนนั้นยังไม่มาแต่เราอยากทดสอบอาวุธระเบิดหรือจรวด
ครับ ครับก็ใช้ตัว dp16 ได้ครับใช่ครับใช่ครับ
เราก็ใช้ตัวนี้กันก็ได้เหมือนกัน ใช่ dp16 นี่ตัวไหนถ้าเกิดเปรียบเทียบเนี่ย DP 20อาจจะยังไม่นับเพราะว่าเราเพิ่งสร้างใหม่แต่ถ้าเกิดสมมติในตลาดต่างประเทศเนี่ยเราก็เห็นทรงคล้ายๆกันนี้อยู่เหมือนกันไหมฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับตัวนี้ก็คล้ายๆกับทาง
ครับ
TB2 นะครับของทาง
อ๋อของตุรกีใช่ครับผมเป็นเรื่องของสเปคขึ้นมาเหมือนกันถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดผมเปรียบเทียบอย่างสามลำเนี้ย
ตุรกีใช่ครับใช่ครับ ครับ
สเปคลำไหนสูงสุดครับผม
ต้องเป็น DP20 นะครับ
ตัวใหญ่สุดนะเนอะใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่า DP20 เนี่ยนอกจากจะบิน Line of Sight ได้ 200 กิโลเมตรแล้วเนี่ยเรามีโครงการในอนาคตที่จะขยายพิสัยการบินให้ถึง 2,000 กิโลนะครับโดย
10 เท่าเลยนะครับผม
ใช่ครับเพราะว่าสามารถที่จะบังคับได้ด้วย SATCOM ฮะขยาย
อ๋อก็คืออ๋อโอเคเราเคยบูรณาการเรื่องระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมเข้ามาด้วยใช่ไหม
ครับ ครับครับครับคือเราอาจจะไม่ได้บินถึงระยะ
ใช่ไหม
2,000 แต่เพียงแต่ว่าต้องตอกย้ำในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็ขีดความสามารถของอากาศยานไร้คนขับของไทยเรานะครับว่าสามารถทำได้
ใช่คือถ้าเกิดสมมติมองว่ามันบินได้25 20ชั่วโมง แล้วก็ระยะสื่อสารเหมือนดาวเทียมมันก็เหมือนไม่จำกัดจริงไหมฮะดังนั้นหมายความว่าบินจากเชียงใหม่ลงไปสุไหงโกลก
ครับ
ก็ยัง
ครับ
เฉยๆสบายๆได้เลย
ใช่ครับเราก็สามารถที่จะทำได้ครับ
ครับผมดังนั้นก็หมายความว่าจริงๆมันคือเป็นตัวที่แบบบิน loitering บิน transfer ถ้าอย่างเงี้ยภารกิจพวก การสำรวจต่างๆเนี่ยอย่างของภารกิจอย่างของทรที่ใช้
ครับ
UAV ในการก็ทำได้เหมือนกันใช่ไหม
ทำได้เหมือนกันครับเพราะตัวนี้จะทนแรงลมที่เลเวล5เลย ครับ
ระดับ5 เรื่องไฟที่แรงมากเลยนะ
ครับ แรงมากครับผม
แรงว่าถ้าว่าต้องบินสู้ลมได้ระดับหนึ่งใช่ไหม
ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ต้องครับ
ทำความเร็วก็ต้องได้เหมือนกันด้วยใช่ไหม
ครับ
อย่างอันนี้คือสังเกตว่าเราตัวเราเนี่ย ATIL เนี่ยผมไม่เห็น UAV เล็กๆเลย
ครับ
ไอ้พวกตัวลำเล็กๆเราไม่ได้ทำเราไม่ได้สนใจเลยใช่ไหมคือ
ครับคือที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ร่วมงานนะครับกับทางกองทัพบกในการส่ง UAV
ครับ
เป็น VTOL นะครับ VTOL ครับ
อ๋อมีขนาดเล็กใช่ไหมเออ
ขึ้นลงแนวดิ่งเป็น UAV ปรับการยิงปืนใหญ่
อ๋อโอเคนี่ก็ใช้เหมือนกัน
นะครับ ครับ ใช่ฮะแต่ว่าก็อาจจะยัง ไม่ผ่านการคัดเลือกของทางกองทัพนะครับอาจจะมีบางจุด
ครับผม ก็มันเป็นเรื่องของดุลพินิจของกองทัพเขาใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ฮะอาจจะมีบางจุดที่เราจะต้องปรับนิดนึงเพียงแต่ว่าเราก็ยังรู้สึกดีใจที่
ครับ
คุณลักษณะทั่วไปที่เป็นคุณลักษณะหลักเนี่ยเราสามารถที่จะ
ปกติ เขาไปแข่งขันได้
ทำผ่านได้หมดใช่ครับครับ
คืออย่างน้อยคือแบบว่าโอเคยังไม่เลือกแต่ว่าอย่างน้อยคืออยู่บนเวทีแล้ว
ใช่ครับแล้วก็ได้ข้อแนะนำครับติชมมาเราก็จะนำไปปรับนะครับ
ใช่ไหม ครับ ได้ครับผม
กับทาง Product ของเราในอนาคตครับผม
อันนี้คือตัวอย่างภาพไอ้ตัวสเปคกับ DP20A นั่นเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับใช่ครับ
ครับอ๋อโอเคเนี่ยปีก 13.4 ขึ้นเมตรขึ้นมา14เกือบเกือบ14 เมตรขึ้นมา
ครับ
ความเร็ว 180 กิโลก็ไม่ maximum 250 ก็ไม่น้อยนะครับผม
ครับใช่แล้วฮะ
ใช่ไหมเพราะเกิดเทียบ UAV ผมดูในงานหลายๆอันเนี่ยสเปคคือก็ไม่ได้เป็นรองใครเลยละ
ครับ <laughs> ครับผม
เออ ครับผมถ้าอย่างเงี้ยมีความ payload ขึ้นมา payload ของขึ้นมารวมกันรวม missile ปีกฝั่งละ4นัด8นัดก็อำนาจการโจมตีก็สูงอยู่ถ้าใช้ลม
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
มาได้ทีนี้ถ้าเกิดเป็นตัว product เนี้ยงั้นสมมติผมนะแล้วอยากจะถามถึงอนาคตอีกสั้นๆอีกนิดหนึ่งว่าแล้วใน
ครับ
next step ของ ATIL เนี่ย
ครับ
เรามีแผนเรามองตลาดตรงไหนอะไรเป็นพิเศษไหมหรือ UAV รุ่นไหนเป็นพิเศษไหมครับ
คือครับ ครับ นอกจากจะมุ่งเน้นตลาดในประเทศแล้วนะครับ ATIL เองเนี่ยก็ได้ขอ BOI
BOI อ๋อ
เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็มีความพร้อมที่จะส่งออกไปที่ตลาดต่างประเทศนะครับตอนนี้ก็
อืมอืม ครับ อืม
มีรายการผลิตนะครับแล้วก็เตรียมที่จะหาลูกค้า
ครับผม
ที่มีความสนใจนะครับซึ่งตอนนี้
นี่ก็ต้องไปเปิดตลาดต่างประเทศใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับก็อาจจะต้องมุ่งหวังในเรื่องของการสร้างชื่อเสียง
ครับ
ให้ประเทศไทยนะครับว่าเราเองก็มีเทคโนโลยีแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่
ได้ มีความพร้อมนะ
มีความพร้อมใช่ครับใช่
ครับ ถ้าเกิดอย่างเงี้ยสมมุติเอาส่งท้ายว่าถ้าเป็นผ่านได้ BOI แล้วใช่ไหมครับแสดงว่าเราก็ต้องได้สิทธิประโยชน์อะไรต่างๆคืออุตสาหกรรมป้องกันประเทศมันก็พอจะมีอะไรเกื้อหนุนบ้างใช่ไหมอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ครับก็ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณทางภาครัฐนะครับที่ให้โอกาสนะครับในเรื่องของการร่วมทุนนะครับโดยพระราชบัญญัติร่วมลงทุนกับภาครัฐปี 2564 2 นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนการส่งเสริมนะครับให้อุตสาหกรรมของไทยเนี่ยได้มีการเติบโตไปอีกระดับหนึ่งโดยเฉพาะอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ
อ่าครับ ครับ ใช่คือถ้าเกิดเทียบในต่างประเทศมันอาจจะนานแต่อุตสาหกรรมป้องกันประเทศในบ้านเราเนี่ยมันก็ยังใหม่มากมันเหมือนกับมันยังเด็กอยู่เลยอะ
นะครับ ครับ ใช่ครับ
ขึ้นมาดังนั้นหมายความว่าการที่เราได้
ครับ
BOI ได้สิทธิประโยชน์อะไรบางอย่างขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับเพิ่มโอกาสในการแข่งขัน
ครับครับ ครับ
ขึ้นมาเพราะว่าเรากำลังจะต้องไปเผชิญคลื่นลมโลกภายนอกพอสมควรจริงไหมฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ครับ ถ้าอย่างเงี้ยแต้มต่อมีอะไรที่อยากว่าถ้าอยากจะฝากถึงคนอื่นหรือว่านโยบายอื่นมีอะไรที่อยากจะให้เพ่งเล็งหรือเพิ่มเติมอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
ครับ ครับก็เหมือนกับทางผู้ประกอบการของไทยในหลายๆท่านหลายๆบริษัทนะครับก็คือการได้รับการสนับสนุนจากทางภาครัฐนะครับในโอกาสที่เข้าไปร่วมแข่งขันก็ดีหรือว่า
ครับ
มีโอกาสในเรื่องของการให้การสนับสนุน
ครับ
นะครับเพราะว่าในเทคโนโลยีของเราเนี่ยอาจจะยังใหม่นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะเอาไปเปรียบเทียบกับทางต่างประเทศที่เขามีประสบการณ์มาอย่างยาวนานเนี่ยบางครั้งมัน
มันก็เสียเปรียบอะเนาะ
อาจจะไม่มันจะเสียเปรียบใช่ไหมฮะแต่ทีเนี้ยถ้าเราไม่ได้รับการสนับสนุนเริ่มต้นในประเทศไทยเนี่ยการที่จะออกไปสู่ตลาดต่างประเทศเนี่ยเขาก็ต้องถามเราก่อน
ใช่ ยิ่งยาก ครับ
คุณประจำการในประเทศหรือยังอะไรแบบเนี้ยนะฮะมันก็
ใช่ มันเหมือนน้ำมันหยดแรกอะเนอะขึ้นมาที่จะทำให้เครื่องจักรของอุตสาหกรรมเนี่ยมันเดินได้
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ก็เราก็ต้องพัฒนาตัวเราให้ ก้าวไปใกล้กับต่างประเทศนะครับเพียงแต่ว่าในประเทศเราเองเนี่ยก็ต้องฝากทางด้านเหล่าทัพต่างๆนะครับหรือว่า
ครับ ทำตัวให้แข็งแรงด้วยขึ้นมาว่าโอเคอุตสาหกรรมมันมีอยู่นะ
ครับใช่ ครับครับให้มองพวกเรานิดนึงนะครับแล้วก็
ครับผม <laughs> ได้ครับผม
แนะนำติชมครับเราก็พร้อมที่จะพัฒนาให้ของมีคุณภาพมาตรฐานตามที่กองทัพต้องการอยู่แล้วครับ
ครับ ได้ครับผมโอเคเป็นประโยชน์มากเลยครับขอบคุณครับผมทางบริษัทเอทิวด้วยเหมือนกันครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับคุณเปรมครับสวัสดีครับ